สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องวันนี้ต่อไปแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยเรานะคะจะมาทำคลิปนะคะว่าเราเนี่ยจะมาสร้างบ้านกันนะคะ ซึ่งโอเคนั่นเราก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้มาแบบไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยอะ
ยิ้มแย้ม
ทำเลยทำเลย
ยศ ห้ามทำบ้านพี่นะ โย ห้ามทำบ้านนะ หวังว่าน้องจะไม่ฟัง
สวัสดีทางบ้านที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ stream ก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะ stream ไหม หรือจะไม่ stream
อุ้ยเชชีชิไปดูจังนะเจ๊
ถ้าเราอ่ะได้มีโอกาสมา stream จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมา stream Free Fire โอเคไหม อ่ะรอให้มีทีมงานก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มี ทีมงาน
Free Fire ก่อนแล้วค่อยสลับที่ Free Fire Roblox Free Fire Roblox ไปสลับที่กันไปเรื่อย
ใช่ก็จะเลือกมานะคะว่าจะเอา Free Fire หรือจะเอา Roblox นะ แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จัก
โอ้
Free Fire กัน จะหมดทุกคนแล้วแน่เลยนะคะ และอันนี้ก็คือบ้านของเรานั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้เข้าไปดูนะคะ มาเดี๋ยว
บ้านจิ๋ว
บ้านจิ๋วนะคะ ซึ่งมันก็มืดมากด้วยจริงๆ ซึ่งตอนนี้คือแบบ
ขอโทษด้วยกันมัน
เข้ามาจะเกือบ บ้านแล้วนะคะทุกคน
อันนี้ผมสร้างสุดฝีมือเลยนะ
คือเราช่วยกันสร้างนะคะ และคือ จะบอกว่ามีผมด้วยนะคะก็ นี่
มันอยู่ใต้โต๊ะครับบ้าน
มันอยู่ใต้โต๊ะเลย
เดี๋ยวผมเข้าไปดู
นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือบ้านของพวกเรานะคะ ใครที่ หัวร้อน หรือว่าใครจะมาทำสิ่งของเนี่ยแล้วก็จะ
หรือใครหัวร้อนมากๆก็มาอยู่ในบ้านนี้
นี่ค่ะทุกคน
คลายเครียด
นี่น่ารัก น่ารักไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องน้อง นี่น้องน่ารักไหม
เฮ้ยเขาบ้านนี้สามารถแอบดูภายนอกได้
ถ้าน่ารักกด1 ถ้าไม่น่ารักกด2
บ้านนี้สามารถแอบดูภายนอกได้มากเลย
มาเดี๋ยวเราจะแอบมาดูข้างในขาของเพื่อนพี่กันนะคะ มา นี่ทุกคน
นี่คือบ้านที่ผมสร้างนะคะ
นี่
นี่เห็นมือไหมเห็นมือไหม
ไม่เห็นไม่เห็นน้องๆไม่เห็น นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นมือไหม
น้องจู
ตรงนี้มีช่องโหว่ไว้ ทำมัน
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็ เลยเมื่อที่ทุกคนนะคะ อยากให้เราเนี่ยจะ cast เกมมากๆนะแต่ ตอนนี้ยังไม่มีทีมงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปดูสระกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านกันก่อนแล้วเดี๋ยวฟิวเนี่ยจะเอาไว้สร้างบ้านก่อนนะถ้าน้องทำอะไรก็ไม่ต้องหัวร้อนเพราะมันสร้างง่ายมากโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มไปสร้างกันเลย ขับได้สร้างนั่นนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือสระน้ำนะคะ อันดับที่สองคือเตาผิงค่ะ อันดับที่สาม ก็จะสนามบาสค่ะ อันดับที่สี่ต้นไม้ค่ะ แล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ เอาไว้อยากจะมาอาบน้ำตรงนี้เลยค่ะ แบบขึ้นสระ แล้วก็จะมีเครื่องออกกำลังกายแล้วก็มีพัดลมค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะเอาไว้กินนะคะ แล้วก็จะมีเบียร์ค่ะ
ถ้าผมขอคือต้อง
นี่ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วก็ จะมีรถอะไรทั่วไปเลยค่ะ เข้ามาแล้ว นะคะเดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะ เคอร์ฟิวอยู่ไหม
ของกินในบ้านก็คืออันนี้ ลูกอมกิน
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มอันนี้กันก่อนนะถือกล้องให้หน่อย ถือกล้อง ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเริ่มจากลิ้นชักเลยนะคะนี่ เข้ามาใกล้ๆดิเฮ้ย นี่ลิ้นชักเรานะคะก็จะมีประมาณนี้เลยของเยอะมาก
เขาต้องถือกล้อง เขาต้องถือกล้อง เดี๋ยวเราจะเอาของไปเตรียมไว้ในบ้าน เคสก็สำคัญ อันนี้ก็เอาไปด้วยแล้วกัน
นี่ค่ะทุกคน นี่ อันนี้คือของทั้งหมดที่เราจะมีเลยนะคะ แล้วก็เรียง ชั้นเกะต่อไปนะคะ ก็จะมีหูฟังนะคะ แล้วก็จะมีกระต่าย แล้วก็จะมีที่เล่าเรื่องของตัวละครที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะคะ แล้วก็จะมีชูกุชี่ด้วยนะคะ นี่ ใครชอบก็ชุด
เอาของเล่นไปในบ้านด้วย
นี่แล้วก็มี Pop It เต็มเลย นี่คือ Pop It ยักษ์มากที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวให้อยู่เต็มๆ
เอาของลงของเล่นไว้ในบ้านด้วย
โอเค
ห้ามลืมนะ
และอันนี้ก็คือแบบโอ้โหเยอะมากแล้วนะคะ จะเอา แล้วก็จะมีการ์ดดาบพิฆาตอสูรด้วยนะคะคือแบบมีเต็มเลย
เอาเป็นไม่กี่ใบพอ
เดี๋ยวเรานะคะจะเอามาไว้ข้างบนนี้เนาะ เดี๋ยวเรากันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะด้วยเราเนี่ยจะตั้ง Pop It ไว้
โซนของเล่น
แล้วจูเนียร์อย่านะ
จูเนียร์ไม่ได้จูเนียร์ ปิดบ้านก่อนนะครับ เริ่มปิดบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้น้องผม กวนประสาทมากเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับผมจะเอาของเล่นบางอย่างให้น้องมันดู
แล้วก็
เข้าจะเข้าตรงไหนก็ได้ บนหลังคาบ้านก็ได้ครับ
ซึ่งเรานะคะจะเอาน้องแมวไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งน้องแมวน่ารักมาก
เป็น
ชั้นต่อไปนะคะที่เราเนี่ยจะเอากันเนี่ย คือชั้นไหนรู้ไหมคะคลิปนี้จะยาวเลย แล้วก็จะมีไข่นกกระทาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างจะมีพวกโน้ตเส้นอะไรบ้างด้วยนะคะแล้วก็ โอ๊ยเจ็บ นี่แล้วก็มีถุงดาบพิฆาตอสูรนะคะเขียนอะไรไม่รู้
มีลูกบอลไปคลายเครียดด้วย ถ้าเครียดจริงอะลูกบอล
อย่านะเดี๋ยวจูเนียร์กิน ส่วนนี้ก็คือทีวีนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือ ลิ้นชักนะคะแล้วก็ทุกคน อันนี้นะคะคือพี่ เกิดปีมานะคะนี่มาของพี่จะเป็นตัวสีขาวค่ะนี่ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรีโมทเก่านะคะ โซนต่อไปคือโซนคอมค่ะอันนี้คือโดนใช้คอมอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อ่า
กดก็จะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เมาส์จะใช้เป็นเมาส์เลเซอร์นะคะ แล้วก็จะมีส่วนปืนส่วนอะไรบ้างด้วยนะคะแล้วก็จะมีส่วนข้างใน ส่วนอันนี้คือตู้เย็นนะคะ ส่วนนี้เนี่ย คือเป็ดค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะใครที่อยากจะได้ หนังสือดาบพิฆาตอสูรหรืออยากได้การ์ดนะคะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะแจกนะคะ โอเค ห้าพี่โตเนี่ย เรานะคะก็จะ แน่นอนนะคะทุกคนว่าเราเนี่ยก็จะ นี่น้องเล่นเกมอยู่เป็นไงน่ารัก โอเคค่ะทุกคนแล้วก็จะมีด้านส่วนของครีมด้วยนะคะมีคนบอกว่าขอบีบให้ดูหน่อย เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูนะคะ ดูนะ เนี่ย จะมา นี่ทุกคนดู นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งครีมเนี่ยบำรุงผิว ฮะ นี่อันนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาทาตรงนี้ค่ะ
กูเก็บเอทเลยอ่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวเขาดู
เอส
เก็บเอจริงด้วย นี่ทุกคนอันนี้คือผิวของเรานะคะแล้วก็ นี่ก็ผิวของเราจะ นี่อันนี้คือ ทางง่ายมาก อาบน้ำก่อนนะคะ ซึ่งพี่ก็ แล้วเช่นกันค่ะ นี่
ทุกครั้งที่คุณเห็นไอติมต้องคุย
อาโมหนูถ่ายคลิป
อะไรอยู่สร้างบ้านอยู่
อาโมหนูถ่ายคลิปอยู่
อย่าเพิ่ง
นี่นิวเคลียร์อย่า
ไม่ได้ อ๋อน้องก็เล่นอยู่ครับ น้องเล่นปืนอยู่
พาหมอนเอามาปิดทาง
ไม่มีใครเข้า
นี่ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ดูสวนข้างในบ้าน
ช่องเก็บปืนจะเป็นแถวข้างบนนะครับ
นี่
อ้าว
โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ก็แค่ทัวร์บ้านแหละก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝาก
ต่อ EP ที่2ครับ
ก
ไลค์
ดแชร์แล้วก็กด
Subscribe
Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราเนาะ
ทุกคนครับต่อ EP 2
เป็นไง หายไปโคตรนานเลยนะคะช่วงนี้ก็เรียน
ต่อ EP 2 ครับ คลิปใกล้จบ
ต่อ EP 2ค่ะวันนี้เลย โอเคเราดูกันนะคะ บ๊ายบาย